สั่งจิตให้รวยนะคะ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนนะคะ เข้าใจผิดกันมาหมดเลย ไม่ว่าคุณจะเรียนกับครูบาอาจารย์คนไหนมาก็แล้วแต่ครูดี้ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้ครูดี้สอนในสไตล์ที่ครูดี้ตื่นรู้ และครูดี้ก็แบ่งปันตามที่ครูดี้ตื่นรู้ เนี่ยค่ะเรียนมาเข้าใจแบบไหนถ่ายทอดแบบนั้นเพราะเราทำแล้วเราได้ผลลัพธ์วันนี้นะคะ การที่จะสั่งจิตให้รวยค่ะ อย่างเช่นนะคะ คนทั่วไปค่ะ ชอบขอกับจักรวาล ขอนั่นขอนี่ขอโน่น เวลาคุณไปวัดไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่คุณก็จะไปขอ ขอคือการร้องขอคือการอ้อนวอน จริงไม่จริง วันนี้การสั่งจิตให้รวยเราจะไม่ใช้คำว่าขอค่ะ จริงไม่จริง ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ แชร์แชร์วันนี้แพงมาก จริงไม่จริง คำว่าขอ คำว่าขอคุณต้องเข้าใจก่อนว่าจิตใต้สำนึกของคุณเข้าใจว่าแบบไหนคำว่าขอ มันจะได้กับไม่ได้ จริงไม่จริง ขอ ไปขอ ไปขอ ขอผลลัพธ์ ขอยอดเงิน ขอยอดขาย ขอ คำว่าขออ่ะ มันมีได้กับไม่ได้ จะได้ไหมเนาะจะได้หรือจะไม่ได้นี่คือการขอ แต่นะคะครูดี้จะสอนพวกเรานะคะ อันนี้มันแบบว่ามันเป็นความลับนะมันอยู่ในพรีเมียมโปรแกรมนะคะครูดี้มาบอกนิดนึงว่า วันนี้การที่เราจะสั่งจิตให้รวยนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่าขอค่ะ เหมือนคุณนะคะ เวลาคุณเข้าไปกินข้าวในร้านอาหารนะคะ คุณเข้าไปขอข้าวกินไหมคะ คุณสั่ง จริงไหมจริง การสั่งของเราเราต้องใช้คำว่าสั่งค่ะ หรือบอกสั่ง การสั่งของเราไม่ใช่ออกคำสั่ง ยิงจองหองออกคำสั่งคนนั้นคนนี้กดขี่ใครไม่ใช่ การสั่งของเราเรารู้ถึง power ว่ากูแม่งมีเงินจ่าย กูสั่งออกไปยังไงกูก็ได้กินอะ ตื่นรู้ปะ ตื่นรู้ไหม แม่เห็นหนูไหมเห็นค่ะลักกี้แอน ตื่นรู้ไหมคะ แชร์ค่ะ แพงมาก เอาเนื้อหาในคอร์สพรีเมียมโปรแกรม จะรีบจะจัดตัดสินใจเหลือ 7 คนสุดท้ายแล้วนะคะ จะรีบจะจัดตัดสินใจลูกนะคะ คอร์สนี้ดูแลกัน 1 ปีค่ะ เนื้อหาเข้มข้นมาก หลายคนที่ผ่านมาที่คุณดึงดูดผลลัพธ์ไม่ได้ที่คุณไม่ได้สมปรารถนา เพราะคุณมัวแต่นั่งขออยู่ค่ะ วันนี้ พระเจ้าไม่ขอนะคะ จริงไม่จริง เหมือนคุณเข้าไปสั่งอาหารน่ะ คุณเข้าไปร้านอาหารน่ะ คุณไปนั่งขออาหารหรือเปล่า ที่จะได้กินน่ะ ไม่เราเข้าไปเราสั่งค่ะ เราสั่งด้วยมั่นใจว่ากูมีตังจ่ายอ่ะ กูสั่งกูรู้ว่ายังไงกูได้กินอ่ะ เข้าใจปะนี่แหละคือคำสั่ง เราเป็นคนคุมกุมชะตาชีวิตตัวเองอ่ะ เข้าใจปะแพงแชร์